สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ ในรอบของวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นสูตรคำนวณตัวเลข 4 ตัวตรงนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด 3 งวด เริ่มคำนวณนะคะ งวดแรกจะเป็นวันที่ 25 เดือนมกราคมนะคะ 2564 นะ สูตรนะคะในรอบนี้จะเป็นตัวหลักหมื่นคูณด้วย 5 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วย 6 คงที่ สูตรที่ 2 นะคะ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 5 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 6 บวกด้วย 3 คงที่นะคะ และสูตรที่ 4 นะจะเป็นหลักพันนะคะ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลัก 10 และบวกด้วย 9 คงที่ รอบนี้ตัวคูณน้อยนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับงวดวันที่ 25 ย้อนหลังกันเลยเนาะวันที่ 25 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือเลข 2 นะคะ 5 2 10 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 0 บวกด้วยนะคะ หลัก 10 หลัก 10 เป็น 9 และบวกด้วย 6 คงที่ 9 บวก 6 เป็น 15 นะคะ ตัวหลังก็คือ 5 ต่อมาตัวที่ 2 นะคะ หลักร้อย หลักร้อยก็คือ 6 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 5 หลักหน่วยเป็น 5 5 5 25 ตัวหลังก็คือเลข 5 6 บวก 5 เท่ากับ 11 ได้ 1 และสูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 2 2 4 บวกด้วยนะคะ หลัก 10 คูณด้วย 6 หลัก 10 เป็น 9 9 6 54 ได้ 4 ตัวหลังและบวกด้วย 3 คงที่ 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 3 เท่ากับ 11 ได้ 1 ต่อสูตรที่ 4 นะคะ หลักพัน หลักพันก็คือเลข 1 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยเป็น 6 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 9 และบวกด้วย 9 คงที่ 9 2 18 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 6 เท่ากับ 15 สำหรับงวดแรกนะคะ ก็คือวันที่ 25 นะ ตัวเลขคำนวณออกมานะคะ เป็น 5115 นะคะ 4 ตัวเนาะ รอบวันที่ 28 ผลที่ออกก็คือ 5115 นะคะ 4 ตัวตรงนะคะ ต่องวดที่ 2 งวดที่ 2 ก็คือวันที่ 28 นะคะ วันที่ 28 สูตรแรก หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือเลข 1 1 คูณ 5 ได้ 5 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 เป็น 1 นะคะ และบวกด้วย 6 คงที่ 5บวก1เป็น6 6 2 12นะคะ เราใช้6คูณ2ไปเลยเนาะ ต่อมาสูตรที่2หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น1บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย5หลักหน่วยก็คือ5 5 5 25ตัวหลังก็คือ5 5บวก1เป็น6ต่อมาสูตรที่3หลักหมื่นคูณด้วย2 1คูณ2ได้2บวกด้วยหลัก10คูณด้วย6หลัก10เป็น1 6 1เป็น6และ3คงที่6บวก3เป็น9นะคะ9บวก2เท่ากับ11ได้1ต่อมาสูตรที่4นะคะหลักพันหลักพันก็คือเลข5บวกด้วยหลักร้อยนะคะหลักร้อยเป็น1หลัก10 1และบวกด้วย9คงที่9บวก1เป็น10ได้0 5บวก1เป็น6มางวดที่2วันที่28นะคะ4ตัวคำนวณได้นะคะจะเป็น2 6 1 6นะคะรอบวันที่1กุมภาตัวเลขที่ออกก็คือ2 6 1 6นะคะอันนี้ตรงเหมือนเดิมนะคะ4ตัวตรงนะ มาต่อกันงวดที่3นะคะวันที่1กุมภานะคะหลักหมื่นคูณด้วย5หลักหมื่นเป็น4 5 4 20ได้0บวกด้วยหลัก10นะคะหลัก10ก็คือ1และบวกด้วย6คงที่6บวก1เป็น7สูตรที่2หลักร้อยหลักร้อยก็คือ6บวกด้วยนะคะหลักหน่วยคูณด้วย5หลักหน่วยก็คือ6 6 5 30ได้0เท่ากับ6นะคะ ต่อมาสูตรที่3หลักหมื่นคูณด้วย2 4 2 8บวกด้วยหลัก10คูณด้วย6หลัก10เป็น1นะคะ1 6เป็น6และบวกด้วย3คงที่8บวก6เป็น14 4บวก3เท่ากับ7และสูตรที่4หลักพันก็คือ2บวกด้วยหลักร้อย หลัก10นะคะและบวกด้วย9คงที่ 9บวก1เป็น10ได้0 6 7 8สำหรับงวดวันที่1นะคะคำนวณ4ตัวตรงจะเป็น7 6 7 8นะคะในรอบวันที่4กุมภาที่ผ่านมาตัวเลข4ตัวที่ออกก็คือ7 6 7 8นะคะ4ตัวตรงนะ ถ้าดูจากย้อนหลังนะคะ3งวดนะคะที่ผ่านมาจะเป็นตรงหมดเลยนะคะ4ตัวตรงหมดเลยนะ5115นะคะตรงนะ งวดแรกต่อมาจะเป็น2616ตัวนี้ก็ตรงนะคะ มาดูงวดที่3งวดที่3นะคะที่คำนวณเมื่อสักครู่ออกมาเป็น7 6 7 8นะคะตัวที่3ก็จะเป็น7 6 7 8นะคะเหมือนกัน มาลุ้นนะคะในรอบวันที่8เนาะวันที่8เป็นงวดวันจันทร์นะคะวันจันทร์เนาะ มาคำนวณต่อนะคะวันที่4กุมภานะหลักหมื่นคูณด้วย5หลักหมื่นก็คือ4 5 4 20นะคะได้0บวกด้วยนะคะหลัก10หลัก10ก็คือ7และบวกด้วย6คงที่7บวก6เท่ากับ13ต่อมาสูตรที่2หลักร้อยหลักร้อยก็คือ6บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย5 8 5 40ได้0เท่ากับ6นะคะ ตัวที่3หลักหมื่นคูณด้วย2 4 2 8บวกด้วยหลัก10คูณด้วย6หลัก10เป็น7นะคะ7 6 42บวก3คงที่8 9 10บวก3เป็น13ตัวท้ายก็คือ3นะคะต่อมาสูตรที่4หลักพันก็คือ7บวกด้วยหลักร้อย หลัก10นะคะก็คือ7และตามด้วย9คงที่7 2 14 4บวก6เป็น10บวก9เป็น19ได้9นะคะสำหรับในรอบของวันที่8นะลุ้นวันที่8วันจันทร์นะคะก็จะเป็นตัวเลข4ตัวตรงของเรารอบนี้จะเป็น3 6 3 9นะคะ สำหรับ2ตัวและ3ตัวของสูตรนี้นะ3ตัวนะคะ จะได้เป็น3 6 3 3 9 3แล้วก็6 3 9นะคะ และ2ตัว 33 ก่อนเลย 36 39 และ 69 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ก็ใช้สตินะคะในการเลือกนำตัวเลขไปใช้นะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะตัวเลขออกแปลกๆนะคะ เลขเรียงมาแล้วนะคะ ก็รอบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวเลข 639 นะคะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ